ไปดิ
โอ้เจ๊ไป
คนมันถูกโกงนำเนาะ
ฮะ
ว้ายขี้โกง
แต่แนวว่าเนาะป้าเนาะโอ้ตายแล้วคนเนาะสวัสดีจ้า
เล่นน้ำโกงน้ำ เฮาสิได้ก็บ่ให้ได้
FC ทุกคนทุกคนเจ๊
ต้องไล่โกง ต้องไล่ไว้
เพิ่นโมโหเลยช่วงนี้
ต้องไล่ไว้เพื่อสิโกงน้ำ
เจ๊ บ้านเจ้าอยู่ติดชายแดนบ่เจ๊
ขย้อน ขย้อนว่า
คันบ่มีบอลพักพิงนี่ คอนโดบอล
บ้านอยู่ชายแดนจะไดบ้านอยู่เขมรชัดๆบ้านอยู่กัมพูชาพุ่นแหละ
คอนโดข่อยมีห้องว่างเยอะแยะเลยเจ๊ เอาบ่โอ้เจ้าระวังนะ
ที่กระบาบ่อยๆ
<laughs> F16 ไปหา <laughs> อ่ะเสียงแบบนี้สามกับเอียวนะเสียงบางๆแรงแรงเลย
กัก5 ที ลด5 ที ลด5 ที กัก5 ที
หาบ่ โอ้หาก็มักอยู่ว่ะ
เปลี่ยนดูก่อน
อ่ะปลาเอาหามาคานบ่มีหา เต็งต่ำเลยเต็งหากับเต็งสี่เนาะ
5 กับ4ลด 5 ที
มีที่ไหนก็พี่พูดอยู่หา
อ่ะเปิด
อันนี้ไปใส่ทีต่ำเหรอ
แม่นครับ ชม เปิดแรกแห้งมัน
3 3 6 โอ้โหจะมือป๊อกกันมาดิ
โอ้ ยคือบ่มาสายข่อยสิได้ไหม ข่อยรุ่นหาตัวเดียวคันบ่หากับรุ่นเอียวจังซี่นะได้เต็มเลย
เอา เจ๊จะเปลี่ยนลูกอ่ะกินเลย
ฮะ บ่เปลี่ยนซ้ำ
โอ
บ่เปลี่ยนซ้ำบัดนี้
้เนาะ
เปลี่ยนต้อง
มันมาของผมอ่ะนะตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมาแล้วนะ
บ่เศร้าเปลี่ยนเลย
กันมาหา3 11กันได้อีกคือเก่าตัวหา3ไว้
เขาว่าจะเปลี่ยนลูกมันบ่อยากหนี
มาข่อยว่าเสียง3บ่มีเอียวเว้ย
เปลี่ยนก่อนเด้อ เปลี่ยนลูกมันก่อนเด้อ
3 3 ปลาคานให้ผม
เอาเปลี่ยนบ่ เปลี่ยนลูกแล้ว
คานให้ผมดีใจไว้3 3
น่าจะบอก3 3 5ให้เรานี่
3 3 5เนี่ย
หาได้จากว่าเขาเนี่ย
เต็มเลย
น่าจะบอกแคนเสีย 3
คัน 3 3 4นี่ได้เบิดเลย2แพ้เลย
3 3 5ให้เรา
3 3เอียวแฮงได้เต็มเหมือนกันนะ
ไม่มีวัดสี่คนหา
ให้เราดีใจเปิดขึ้นมาเป็น3 3 3
3 3 3ก็ได้เลย เต็งต่ำกับต่ำ3
เปิดมามัน3 3 2 3 3 6
3 3 2ก็ได้เต็มอีกคือเอา ปะ
1 2 3 4 5 6 7 8เอา
หา2 มาแล้วปะ
เต็ง6
อืม
ตายเดี๋ยวต้องเอา6แล้ว6สูง1 2 3 4 5ต้น5,000 6 5เนี่ย6 5 6สูงหมื่นหมื่นห้า 1 2 3 4อันนี้4 6 4 6 4,000
เจ๊ส่วนนั้นผ่าปากเต็งต่ำ
เข้าใจ
ผ่าปากเต็งต่ำ
เข้าใจนะเปิดแล้วบัตรเนี่ย
ชม อืม
ยิวจับมาก่อน เอาหกก่อนยิวแล้วลูก6แน่เอี่ยว6 3โอ้โหโดนแต่เตียง6
มา ผ่าปากเต็งต่ำ
เอ้ยโดนเตียง6
เออหาสามเอาออกไว้สองใบ อันนี้ผ้าปาก กินไปด้วยอันสองแผง
เก้าใบ นี่เก้าใบ
ไม่ออก
เอา
ปะเต็งหกเอาไปเลย
เอ้ยถูกตัวหกเบอร์ไม่หาไม่สี่
หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามเก้า27 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7
โอเค จังสินะแม่ เจ๊ โปรโมชั่นค่อยๆ ติ๊กติ๊ก
บ่ค่อยเด้อบ่แห้งสนิท
เขย่าเทื่อเดียวเปลี่ยนเขย่าเทื่อเดียวเปลี่ยนข่อยก็โอ้งงน้ำเจ้า
ก็จะมาส่งของเขาเลย
บ้านนี่ขึ้นมาแล้วเสียง
เอาของนำคน
เสียงอะไร
เอา
เขย่าเจ๊ โอ้แต่
เอาเปิด
เอาผ่าอิหยังมาอันนี้เนาะเจ้า
จักเอาผ้าผาดมา
เขย่าเลย
บ่ได้ซื้อมา
เปิดหรือยังเปิดหรือยังครับ
บ่แพงดอก
ยับไปอีก
เอา
แค่100 กว่าบาท
มันนุ่นขึ้น เดี๋ยว FC ถ่ายแล้วเบิ่งหน่อยนี่เจ้า อันนี้ หายค่อยมา ยับไปอีกนะเจ๊ดื้อข่อยว่านั่งหยองวะโอ้ข่อยนะ
สิย่าไปหยังตัวเองนางบ่ดีเอง
ข่อยนั่งหยองมันอยู่วะ
กัก5 6 5 6กับ6สูง5 6กัก5 6นี่แหละต้น5 6ก่อน6สูงไม่เอา กัก เอายักษ์ไปไหนเนี่ย
เอามากลางหาสอง
สองอันนี้บ่
บ่หาอยู่คือเก่า ไอ้หาหกมา
5 6 4,000 แต่สีต่ำบ่
หา หาสี่ดีกว่า
5 4
หาสี่สองหรือหาสองเอียวนะประมาณนี้ อ่ะเปิดเลยป่ะ
5กับผมไม่น่าจะอยู่ 6 2 3โอ้โดนตัว6ตัวเดียว ตายหาย
คักบ่บาด
ข่อยมักสามข่อยมักสองหาสามสองเสียดาย
อยู่หน้าอยู่ห้า
เนาะ เสียดายเลยวะเดี๋ยวผมซ่อมให้อีกมื้อนึงป่ะ อืมหกมาพาให้หยังวะเจ้เพิ่นเขย่าจังไดคือเขย่าออก11วะ
เป็น6
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
3 2 เฉยจริงๆน่าจะเป็น 5
อ่ะป๋า
เสียงตับตับ
คัน532นี่บ่มีบ่อนจับดอกเจ้า
ตาลายเว้ย
ตายแล้ว
ใส่แว่นทั้งลายเป็นไง
ใช่แบบเว้นดิ
ใส่มืดไปหมดเลย
แม่มันเงินด่านเขามาจ่ายค่าน้ำนี่คือดับถือเลย
มันลาย แปลกเว้ย
สัตว์ดีแล้วก็ข้างคนใส่แว่นที่จะเอา สามคนใส่แว่นนี่
แกงแปลกๆเหมือนหน้าว่าตาเนี่ย
ใส่แว่นเพียงไปป้าจะดู
ตำเอียวตำสามพอ
ตาใหญ่แท้อันเด็กซี่บักซี่นี่คือใหญ่ถึงเงินก็ใบบักแงบักเสือกบักสร้างอยู่
อย่างละหมื่นบ่ตานี่
อย่างละหมื่นอย่างละหมื่นตำเอียวตำสามไม่มีเต็ง อะไรเนี่ยหกสูงขอยักษ์ใบหนึ่งนะ
หกสูงครับ เอาเบิร์ดโลดครับ
เอาหมดเลยนะหกสูงเนี่ย
เออเอาเบิร์ดโลดคันมักน่ะ
ไปตำสามตำเอียวอีกเอายักษ์คืนพอแล้วรอบเดียว
เออ
รุ่นที่ว่าตาเนี่ย
เอาเปิดเลยป๋า
อย่ามีหกนะเว้ยตาเนี่ย งานเข้านะ
ไม่แต่มันมีแต่เอี่ยวกับสอง
สี่ห้าหกมา
โอ้ย โอ้ย6 4 เอียว
เอา หกสี่เอียว
หลุดบัดเลย โดนทำนี่
คือว่าสี่ห้าหกอ่ะ
หกสี่เอี่ยว
หกสูงไม่มี
ปลาบ่ถือปลาบ่เสีย
ไม่ได้ไม่เสียเสียต่ำ
ดีแล้วปลาเออ
โอ้ต่ำสามต่ำเอียวหลุดหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ยมีหกว่ะตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยากน้ำเงิน
โอเคครับอย่างละหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไป
อันนี้อะไรเนี่ย
สี่ห้าหก
สี่
อันนี้ 10,000อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
แม่นครับ
10,000 เอา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10,000 20,000
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
30,000
40,000
40,000
อีกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
โอ้โห
ครบ
ยังไม่มี46อยู่เนาะ
อืม
6น่าจะหลุด
หกนี่คือบนนี้จะไปใส่ละ
จะเปลี่ยนลูกอีกบ่
นี่ โอ้เขย่าเทื่อเดียวเปลี่ยนเขย่า
จะเปลี่ยนลูกอีกแล้วเจ๊เปลี่ยนแล้ว
เออเปลี่ยนดูเนาะเนาะบาดเนาะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ว่าหกหลายเถื่อใด
ตาละเทื่อตาละเทื่อโอ้ก็แย่อยู่
1 2 3 4 5 6 8 9 10 แค่นี้5 3 5 3 5 3 4 3 3 4 3อันนี้สามต่ำ
เย้ เอามานี่สามต่ำเนี่ย
สามต่ำ5 3 4 3 3 ต่ำ
ห้าใบ อันนี้เท่าไหร่
10
10
3 4 3 3ต่ำ
สามบอลอ่ะเปิด
5 3 4 3
อ๋อไปอยู่หกสูงหมดเดี๋ยวเดี๋ยว
5 3 4 3 3ต่ำ เอี่ยว6 3โอ้โดนแต่สามต่ำ
โอ้
โอ
บัว้ลง
ขอบพระคุณมาก
โอ้ข่อยว่าแล้ว ย่านมา632มา63เอี่ยว
หกนี่บ่ไปใส่เนาะ
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสาม
หกอยู่
เต็งหกอย่างเดียวก็ได้เงินนี่
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเนาะป่ะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบไป โอ้63บ่ได้ลง
ออก6 3เอี่ยวเฉยโอ้โห
โอ้
สู้จั่งซี้
ใส่สิ
100%ป่ะ
มันจะใส่ก็จะคักๆใส่เนาะ
100% สี่กับเอี่ยว
ลูกนิ่งไม่วิ่งเลยเนี่ย
โอ้ผ่า
อะไรเนี่ย
สี่เอี่ยวครับ
ขี้เหี่ยวบ่ ลูกนี่ บาดดวงบอกว่าเอ้า6 5 6เอา6สูง บาดมือนะว่าผิดชอบสามละแต่ว่าแทงวัดใหม่5 6 6 สูง5
อ่ะมา
6 6สูง
เออเอามา
ตัวละหมื่น ตัวละหมื่น
พามันก็โอเคอยู่
ห้าสี่เอี่ยวห้าสี่เอี่ยว
โอ้มีบ่มี
เปิด
เราก็ไม่ชอบสามทำไมแทงห้ากับหกวะ
บัดนี้มีหกหาบัด
แทงเอ้าหกทีวะ 2 3เอี่ยวโอ้ยว่าแล้ว
มาหาสี่เอี่ยว
ชอบสามกับสอง
คือบ่มาหกอีก
แทงครับผิด โอ้ยพลาดแล้วตานี้ ชอบต่ำ โอ้ชอบต่ำเที่ยวชอบสามทีนี้ไม่กล้าเอา แพ้
ทั้งหมด
20,000
40,000
6 7 8 9 10
10,000 20,000
5 6 7 8 9 10
30,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่า
40,000
โอเค
ชอบสามไปแทงหก นึกว่าจะพลิก มา มาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
6 3
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตักห้าสี่ ทดก็สามทดทิ้งไว้3,000 5 4อ้าว
เจ๊ตัวนั้น กักสามต่ำ กักสามต่ำตัวสามต่ำเลย เนี่ยตัวนี้กักสามต่ำตัวสามต่ำ
อันนี้ก็ไปกักสามต่ำอันนี้ก็ไปทดอ้าวโอเค
เออ ไปเต็งหกก็ได้เงินให้
ต้องสี่นะสี่กับห้า หก หก ห้าโอ
โอ
้
เต็งหกก็ได้เงินให้ว่า
้
โดนต่อห้าเอ้า โดนกัก
ข่อยมักทางผิดเดี๋ยวได้ข่อยไปเอาไปกัน
10,000 เด้อ
ดูเรื่อง มากัก6 3ได้ กำไรอีก
ตั้งอยู่หกอีเนาะ
3 4
ไปทางใด
หกอยู่เฉย
5 6 7 8 9
ผูกคอไหนบ่
นึกว่ามีห้ากับสี่
10 10,000 เปิดมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ มัก6กับ3ลูกขยันนะ6 3นะ
เอายาว
ตัวเก้าอีกละ
ลืมไปห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตามจนหัวหมดละ
แต่จะถึงจะหอนนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่ำสาม อันนี้ต่ำเอี่ยว ต่ำสามต่ำเอี่ยว โอ้หกสูงเลยมา ถ้ามีหกเกตเรียบร้อยแน่
6 4เดี๋ยวป้าเอามา6 4จากปึกหนึ่งนะ
นี่นะ
แม่นครับ นั่นแหละ6 4 6 4ค่าออก6 4เอียวข่อยจังสิบ่ได้ขาดทุน
เอา
เอาเปิดเลย
สี่ เอี่ยวห้าเอ้ย
คือบ่6 4เอียววะ
ขอบคุณนะคะ
เสียตำเอียวปะ
โดนแต่ต่ำเอี่ยว
10,000เนาะปะเนาะ
10,000ได้30,000ต่ำสามไม่มีโอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไป
้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อีหยังบ่คือย่อคือหนูแต่แค่นั่งนะ กระบอกมันหูล่ะ
ฮะ
เอานะ1 2 3 4 5
มักหยังป่ะ
มักสี่บาท
6 7 8 9 10ไม่อยู่ดูไป เต็งสี่เลย20,000พอจบ ก็ตัวเดียวนี่ละ
โอ้ยเนี่ย
อ๋อเต็งหกป่ะเอาไม่ใส่สีเลยป่ะ
6ที่เท่าไหร่เนี่ย
20,000ครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเวลาคิดก่อนแป๊บนึง
ผมก็มักสีนำคือกันล่ะเอ้านี่แหละขัน
6เหลือ
ขันมันบ่มาขัน
เอา 6 20,000นะ
แม่นขัน
ไอ้
มันสิ
ยักษ์ก็ไปใส่เต็งสี่เลยเป็น
เออขันบ่มาหกสี่ก็มาหาสี่ละป่ะเอ้ย
40,000 ชอบ4ตัวเดียวนี่แหละ
แม่น
นะวัดกัน
มักสี่ตัวเดียวนะป่ะเนาะเดี๋ยว
เอา
ข่อยก็มักอยู่นะข่อยคืออยากว่ะข่อยคนมักอยากจั่งซี้ล่ะ
อันนี้ เดี๋ยวอันนั้นยักษ์6 20,000ไปใส่4เอาไปกักบอล เอาวัดกันมาเดี๋ยวมา
เอาวัดเลย
เจดูเจ
เอาก็คือไปเถอะ
ขันออก ขันออกทั้งหกทั้งสี่นี่เต็มละ
ตามเธอเลยยังสูงอยู่จังไดได้
5 2เอี่ยวโอ
โอ้้
ย
ย
ก็ยังจะบอกเลยว่าตามเธอเลย
บ่มีจักคนเลยป่าเอ้ยเฮา
จะขึ้นไปยังถึง จะขึ้นไปทำไมใครรบมากนี่
อิหยัง
โอ้เต็งสี่40,000มั่นใจมาก
ป้ามั่นใจข่อยก็
ใครเต็ง40,000ป้าเหรอ
ยักษ์เขา20,000นะ
เต็งตัวไหนก็วัฒนะ
เต็ง 20,000เต็งสี่ยักษ์เขาอีก 20,000
ป้ามั่นใจว่ามีข่อยก็ว่ามีอยู่ดอกแต่ว่ามันต้องมาหกนะบ่แม่น
ไม่อยู่ ก็ยาวไม่ได้นั่น
เนาะ
หน้าวิ่ง
ดังกรุบเลยเนาะ
โอ้หลุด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 1
โอ้
2
ทุนหมดแต่ไหน
5 6 7 8 9 10
บ่จะได้กินไปเป็นด่านได้ เงิน800,000เบิดนั่นทาง
เอาบาทเนี่ย ตานี่แหละ
อย่างแย่งกันนอกจาก
คันบ่อยู่ให้เตะแขวรถป่า
บ่ได้ป้าเราเกรงใจ
ตาเนี่ย
4 5 6 7 8 9 10
ยังไม่เกี่ยวกินเขา
ป๋าเสื้อผมโลด คันบ่อยู่ให้เตะแขวแล้วไป
ขยับ
เต็งซีเลย
วิ่งนะเนี่ยลูกวิ่ง
ฮะ
ลูกมันวิ่งรอบ
วิ่งไปใส่ ลูกมันวิ่งไปใส่ป๋า คือลมบ่อยๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หน้าหนาวเลยลมบ่อยๆเออ
อ่ะ3 4 4 3แล้วก็4ต่ำ
เออ
4 3 4ต่ำอันนี้
อีหยังบักมันอยู่ข้างไว้อยู่นี่
4 3 4ต่ำกับ4 2นะ
อืม
4 3 4ต่ำ4 2 นะ
แม่นมันต้องมาล่ะป๋า ได้ค่าเท่าไหร่นี่
หาก็20,000เหรอ
จั่งซี้ได้บ่นี่
ได้แต่บ่จ่ายจ่ายแค่20,000
อ่ะ10,000 20,000
4 3 4ต่ำ2 4เอ้า
เอาขึ้นมา
2
42อยู่คือเก่าเด้อป๋า
ปลามันจากเตี้ยเขียวดูนั่นไปออกตัวอื่นจ้ะเนาะ
เนี่ย
เอาเปิดเดี๋ยวให้ผมเปิดดีกว่าป๋า
เอาเปิด
ก็เปิดมาที่
รุ่นสี่ก่อนดิ
มันแต่6 2อย่างนี่นี่
โอ้ยผมมีจากตัว
เอ
เต้
โอ้
ย
อาปากขึ้น
หายหมดเลยว่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ
อ่าปากอีกแล้ว
บ่ได้ว่าเตะแขวข่อย
จะอย่าไปนะ
ว่าเตะแขวผู้ใดก็เตะโลดนอกจากข่อย
อย่าเจ๊เขียวโดนฉัน
<laughs> เว้าบ่จบ โอ้ยเมื่อขันเป็นทรงนี่
เออ สี่สาม
บ่ไหวบ่ไหว